ธนการวงตา สีของเจ้าคือสีแดง ต่อจากนี้ พรพันธนะคุ้มชีพก็สีแดง ต่อจากนี้นะ มนทินีสีจันทราพันธ์สีแดง สดสวยแสงชูสีแดง วันนิพาแสนชาสีแดง เกียรติศักดิ์แสงชูสีแดง ทุกผู้ที่เราเอ่ย ต่อจากนี้เจ้าจำไว้
ผู้หญิงผู้เดียวถูกเลือกขึ้น
เราจะเป็นผู้ที่มีเรื่องราวให้กองทัพนรกโดยเฉพาะท้าวสุวรรณและท้าวสุวรรณเป็นผู้บันทึกชื่อสกุลทั้งหมดที่เราได้มา
กฎแห่งกรรม สั่นสะเทือน
ถูกจดเอาไว้หนึ่งตำราไว้ว่าเราเคยมอบปรารถนาดีให้ ตอนกึ่งพุทธกาล
เสียงก้องสะท้าน
และเมื่อเจ้าเสียชีวิตไป หรือและยังอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้
เธอคือเสียงแห่ง
หลังจากเสียชีวิตไป
คือเปลวเพลิงแห่ง
เรามีเรื่องของคำว่าอภัยโทษแห่งแดนนรก
ได้ทุกชีวิตต้องรับผลตน
จากหนักกลายเป็นเบาเช่น ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งมีทั้งหมดสามแดนนรกของภูมิของเรา เราให้ได้รับเพียงหนึ่งแดนนรก แต่ถ้ามีเพียงหนึ่ง
ศรัทธา
ใจของพวกเจ้าสู้
จริงจงมา
เราจะตามพวกเจ้าพบหน้า ทั้งภพนี้ เราจะเมตตาเปลี่ยนแปลงให้พวกเจ้าเดินตามรอย พระธรรมของพระพุทธเจ้า โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนให้สำรวม ให้มีศีลห้าอยู่เรื่อยๆ ไม่ย้อนกลับไปทำชั่วทำบาปอีก ถ้าย้อนกลับทำชั่วทำบาปอีก เจ้ารับผลเอา ถือว่าเรา ไม่ปลดแอก แต่ถ้าพวกเจ้า รู้สึกว่า ครั้งหนึ่งนรกอุตส่าห์
เลือกจากฟ้า
ยื่นคำปรารถนาดีอภัยโทษให้แล้ว
มนุษย์
แต่เจ้าไม่รับ
รู้บุญให้รู้
ทางใครทางมัน แต่ถ้ารับ
ให้รู้
ชื่อถูกจด มันจะเลิกวิบัติ หากตอนเป็นมนุษย์ วิบัติจากร้อยเท่าทวีคูณ จะเหลืออยู่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้เลยไม่ได้ ผิดกฎ จากร้อยเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ว่าไม่มากนะ คนทั้งโลกหลายร้อยล้าน แค่ไม่กี่ชื่อหรอกที่เราจะอภัยโทษให้ได้ มันก็ไม่ได้ทำให้เราตกต่ำมากมาย แต่ครานี้พวกเจ้าต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆ คิดแล้วกล้ารับ กล้ารับ กล้าเปลี่ยน เปลี่ยนเลยอย่าย้อนวงจรก็แล้วกัน ถ้าย้อนวงจรกลับมาเมื่อไหร่
ผู้หญิงผู้เดียว
พันธสัญญาของเราจบ
มา
เพราะเราถือว่า
เชื่อมระหว่างฟ้า
ช่วยแล้ว
และนรก
ไม่เอาเอง
กฎแห่งกรรม
นะ แต่เราว่าทุกชื่อที่เราพูดเมื่อกี้
สั่นสะเทื อน
ไม่น่าจะย้อนกลับมา
ทูตเสือก
น่าจะพัฒนาและดีขึ้นเรื่อยๆ
ผู้ชี้
เราบอกก่อนเลยนะ สิ่งสำคัญ
กรรมเสียงก้องสถาน
อภัยโทษนี้ตอนอยู่นรก มันน่ากลัวมากนะแล้วถ้าอภัยแล้วก็
เธอคือเสียงแห่งสัจธรรม
เมื่อพวกเจ้าเข้าสู่ด้านหน้าแห่งเราในการตัดสิน
คือเปลวเพลิงแห่งกฎกรรม
สมุดเล่มนี้ที่เป็นเล่มพิเศษ
ไม่มีผู้ใด หลบหนีได้
จะวางอยู่ตรงหน้าเราให้เราได้รับรู้และเตือนสติเราว่า
ทุกชีวิตต้องรับผลกรรม
ชื่อแลสกุลนี้นะเคยผูกพันพันธสัญญากับเราเอาไว้ว่าเรานั้นกึ่งพุทธกาลยอมอภัยโทษ
ทุก
เราเป็นผู้จำแม่น
เสียงกรรม
ข้อแก้ไขบางอย่างที่อยู่ด้านหลังมันจะเป็นเฉพาะตัวเฉพาะตน สิ่งที่มาเขาเรียกว่าหลุดพ้น วิบัติแน่
ก้องนิรันดร์
ถ้าเรายอมร่วมมือถ้าเรายอมเดินร่วมวิบัติจะจางคลายหาย เหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาว่าสุดแล้วนะ ท่านจะไม่ได้รับเลยสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง เราก็ว่ามันมากเกินไป โลกทั้งใบก็คงไม่ยอมเราแน่ เริ่มจางคลายหายวิบัติเมื่อไหร่
ทูตสื่อกรรม
หลังจากพันธสัญญาของเราเริ่มต้นในวันที่สามสิบ
ผู้ถูกเลือกจากฟ้าและนรกนำสัจธรรมสู่ใจมนุษย์ ให้รู้บุญให้รู้บาป
นับไปหลังจากนั้น สำหรับสีแดง
ให้รู้ กรรมของตน
ต้องเรียกได้ว่า เก้าสิบวัน หลังจากนั้น หน้ามือเป็นหลังมือทำไมเราต้องเก้าสิบวัน เวลาพวกเจ้ามันช้า เวลาเราแป๊บเดียว ส่วนสีเหลืองก็เก้าสิบวัน เพราะพวกเจ้าต้องทำก่อน
เสียงยมโลกสถานสุรัน
พันธสัญญาเริ่มต้นสามสิบ
ผู้หญิงผู้เดียวถูกเลือกขึ้นมา
หลังจากนั้น
เชื่อมระหว่างฟ้า
ครบเก้าสิบวัน
และ นรก กฎแห่งกรรม
เราตาม
สั่นสะเทือน
ตามให้ผลตามสัญญาที่เราให้
ทูตเสือกรรม
เราวานความสุขความเจริญให้ เราวานทางเดินทางรอดให้ เราวานหนทางแห่งการพลิกผันชีวิตเปลี่ยนแปลงให้ และเราให้ทางสว่างพวกเจ้า ทางรอดที่สุด
แห่งกฎกรรมไม่มีผู้ใด
บางคนก็ไม่เป็นมะเร็งด้วยนะ เราบอกก่อน เพราะบางอย่างตระกูลส่งผลให้ตนเป็นมะเร็งอ่ะ มันจะรอดนะ
คุณพี่กนิกาด้วยนะคุณพี่แอปเปิลด้วยนะครับ
แต่จะรู้เนี่ยคือเราจะเขียนด้านหลังด้วยตัวเราเอง ก็คือแบบนี้ ข้อแก้เราจะให้เป็นส่วนตัวด้านหลังจะส่งกลับทุกคน แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางผู้เนี่ยเราจับขึ้นมา กลายเป็นว่าเป็นโรคเอดส์อย่างเงี้ย บางคนเราจับขึ้นมา มีเกณฑ์การตัดแขนขาอีกสามปีอย่างเงี้ย เพราะอย่างนี้อย่างนี้ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ทั้งทั้งที่ในตระกูลเดียวกันน่ะ กรรมแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน เราจะมีเรื่องของการทางรอดให้ แล้วก็ส่งกลับไป พร้อมกับสิ่งนี้ที่ถือว่าเป็นมงคลที่สุดสำหรับเรา คือยันเศรษฐี วันที่สามสิบจะมีพระสงฆ์องค์เจ้ามาทั้งหมดเก้ารูป ต้องสวดพุทธมนต์ให้เราก่อน และสวดพุทธมนต์ให้กับยันเศรษฐีนี้ก่อน เพื่อให้เป็นมงคล พิธีของเราต้องมีพระสงฆ์องค์เจ้า
ให้รู้กรรมของ
นอกนั้นเป็นพิธีเราทั้งหมด สิริยานนท์คีรีเลิศมงคล สีเหลืองนะ ธารณีคุ้มพุ่มสีแดง โสพินโพธิรัตนางกูลสีเหลือง โสภาโพธิรัตนางกูลสีเหลือง ธารารังสิยานนท์สีแดง แดงรังสิยานนท์สีแดง มาริสารอดอริสีแดง กาญจนาสนเขียวสีแดง พัชราพวงมาลัยสีแดง สุภางคณาริศสีแดง วาสนาทองทัศสีแดง สุกัญญาจารุเดชาสีแดง ธนิตาเรืองแก้วสีแดง สุรชัยเจริญพรหมพงศ์สีแดง สุจิตราเจริญพรหมพงศ์สีแดง สิริพรเจริญพรหมพงศ์สีแดง สิริวัลเจริญพรหมพงศ์สีแดง พันลบเจริญพรหมพงศ์สีแดง กิตติศักดิ์เจริญพรหมพงศ์สีแดง จิราเมธเจริญพรหมพงศ์สีแดง สุริยาเจริญพรหมพงศ์สีแดง นิรันดร์หวังสะกลางสีแดง สุดารัตน์ถุงเชื้อสีแดง จุรีรัตน์ใบบัวสีแดง ขวัญยืนนินฉ่ำสีแดง วิจิตราแสนพนาสีแดง
ได้ยินเสียง
ณภมณีวีระแก้วสีแดง หนุงหนิงณปัญญาสีแดง รุ่งนภามีจินดาสีแดง วันทราริน หรือต้องอ่านว่าวัดครา วันทราริน ยานคุณาวงศ์สีแดง นงนุชแสนพยุงสีแดง ภูมิเพชรผมทรัพย์ขนทรัพย์สีแดง สุนีเปล่งปลั่งสีแดง ทุกชื่อที่เราเอ่ยเมื่อกี้ ทางรอดพวกเจ้าขึ้น หนักมาก มีบางคนตกเกณฑ์นรกด้วยซ้ำ
ผู้ถูกเลือกจากฟ้าและนรกนำสัจธรรมสู่ใจมนุษย์
เราบอกก่อนเลย แทนที่จะเข้าสู่เปรตอสุรกาย ดันกลายเป็นเกิดมนุษย์เฉย เพียงเพราะว่าการกล้าเปลี่ยนแปลงของเจ้า เพราะฉะนั้นสีแดงทั้งหมดบางคนไม่ได้หนักด้วยตน กลายเป็นหนักด้วยตระกูล ก็ขออย่าให้มีเรื่องราวของการบรรลัย เราจะจบการบรรลัยทุกข้อ เหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะได้รับ ปฏิบัติให้ดีตามที่เราเขียนต่อแผ่น แต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกัน บางคนเกิดเรื่องราวแห่งโรคภัยไข้เจ็บ บางคนเรื่องราวถึงแก่ชีวิต บางคนมีเรื่องทั้งตอนเป็นมนุษย์และหลังจากการสูญเสียชีวิต บรรลัยนรกอีก
เสียงดัง
เพราะฉะนั้น
สถาน
เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากนะ
ผู้หญิงผู้เดียวถูกเลือก
เราจะเขียนละเอียดที่สุด ว่าถ้าเจ้าลงนรกมันจะแดนไหน และจะหยุดหย่อนนรกให้เจ้าแดนใด ได้รับเพราะอะไร สาเหตุอะไร
สั่นสะเทือน
บางอย่างพวกเจ้าเคยรู้ไปแล้ว
ทูต
เราก็อาจจะไม่เขียน แต่เราจะเขียนทางแก้ให้เลย จงแก้ตามที่เราบอกก็แล้วกัน
ทูตสื่อกรรมเสียงก้องสถาน
เอาให้ดีถือว่าทุกชื่อเรารับทั้งหมด แต่อย่าคิดว่าบางคนเราจะรับนะ
เธอคือเสียงแห่ง
ถ้ามีชื่อบางชื่อที่เป็นเดนมนุษย์มา
แห่งกฎ
เราไม่ขอรับ
ไม่มีผู้
เดนมนุษย์ของเราคือ
ทุกชีวิตต้องรับ
ปานาติปาตาบิดรมารดาไม่ต้องเข้ามาหาเรา วางแผนปานาติปาตา พระสงฆ์พระชีไม่ต้องเข้าหาเรา ไปได้เลย เราไม่ยุ่ง เราไม่ร่วม เราไม่ให้ เราไม่สน เพราะแรงไป เพราะเหล่านั้นต้องเข้าสู่อนันตริยกรรม กรรมที่เป็นอนันตริยกรรม กฎแห่งกรรมไม่ยอม ถือว่าเราจะละเมิดกฎไม่ได้ เหล่านี้เรารับทั้งหมด เราไม่บิดพริ้ว เราจะมามอบโอกาสสูงสุดที่สุด ก็คือสามเดือนครบ เราจะกลับมาอีกครั้ง ตามที่เราเขียนสัญญาตามที่ให้ไป สัญญาที่เราให้เราเขียนด้วยนะ เราบอกก่อนด้านหลังอะ ว่าเราจะให้อะไรแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราบอกก่อน แผ่นนี้จะส่งตามหลังกลับไป เพราะเราจะอ่านทุกใบ และเขียนทุกชื่อด้วยเราเอง
ทูตสื่อกรรม
ให้ผู้อื่นทำไม่ได้
ฟ้าและนรก
พร้อมกับเรื่องราวของแผ่นนี้
ให้รู้บุญให้รู้บาป
เรื่องยันเศรษฐี
ให้รู้
ปกติเราไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องอย่างนี้
ตน
ยันนี้ เป็นคำสัญญาแห่งเรา อันนี้ คือข้อแก้พวกเจ้า แต่แผ่นยันตรงกลางเนี่ยคือคำสัญญาจากเรา ว่าเราจะเอาให้พวกเจ้ารุ่งเรือง พ้นวิกฤต พอเข้าใจที่เราพูดไหม แล้วก็ วันทราริน ยา ยานคุณาวงศ์มีแผ่นสีเหลืองเพิ่ม ชัชนีรัตน์วิเศษสัง สีเหลือง พิสารจิตตะวงนันสีเหลือง เหล่านี้ ทำกินไม่ขึ้น หรือบางคนมีเรื่องของคำว่ามืดแปดด้าน ทั้งๆที่ไม่ได้กรรมหนักกรรมใหญ่โตอะไร แต่เพราะส่วนมากมีกรรมสองรูปแบบ รูปแบบแรกกรรมในอดีตชาติส่งผล รูปแบบที่สอง จิตพิสัยตน เราจะเปลี่ยนพวกเจ้าได้แน่ หากทำตามเรานะ ถือว่าต่อไปนี้พวกเจ้าจะได้เห็นคุณค่าของคำว่าศีล มันมีประโยชน์กับพวกเจ้าล้นพ้นล้นหัวล้นเกล้าเลยนะ เราไม่นะมั่งปลดแอกกฎ โป้ปลดมนุษย์แน่นอน ศีลเป็นของดีที่สุดสำหรับผู้ที่เป็นปุถุชนธรรมดา เหมาะที่สุดดีที่สุดเลิศที่สุด แต่ถ้าจะให้เลิศกว่านี้ พยายามศีลแปดร่วมด้วย คำสัญญาของเรา จะอยู่กับแผ่นนี้ เราจะมาหลังจากครบสามเดือนเป็นแน่ ทำไมต้องรอยาวสามเดือนสำหรับเราไม่ยาว ไม่ยาวเลย ไม่นานด้วย เพราะพวกเจ้าต้องมีฐานของกุศลที่เราส่งไปให้พวกเจ้าทำก่อน ฐานของกุศลไม่พร้อม มันจะรับได้ยังไง ถ้าพวกเจ้าไม่สร้างถ้วยแห่งกุศล เวลาเราหว่านความสุขมา ถ้าถ้วยเจ้าแค่นี้ เวลาเราหว่านมาได้แค่นี้เอง นอกนั้นออก ถ้าเจ้าสร้างฐานของถ้วยกุศลเจ้าได้ขนาดนี้
ผู้ถูกเลือกจากฟ้าและนรก
เวลาเรามามากพวกเจ้ารับได้มาก
นำสัจธรรมสู่ใจ
นี่แหละเขาเรียกว่าฐานของกุศล
ให้รู้บุญ
ฐานของบุญ ฐานของศีลทาน ฐานแห่งบารมี หากพวกเจ้าไม่สร้างร่วมไปกับเรา จะใช้ให้เราปลดแอกเพียงเพราะ ทรัพย์ของเจ้าแค่นี้สำหรับเราเราไม่แลกหรอกนะ ที่เรารับขนาดนี้ เราต้องให้ผู้ที่เขาจัด ต้องให้ผู้ที่เขาเป็นสถานที่ ต้องมีเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ถ้าจะแลกกับเราเนี่ย เราไม่เคยสนหรอก เรารอตัดสินอย่างเดียวก็ได้ แต่ครานี้เราบอกแล้วกึ่งพุทธกาลการมาของเรา มันมีเรื่อง อย่างน้อยเรื่องที่เราจะมี เรียกได้ว่าอภัยโทษ แห่งนรกนี่แหละ น่าจะสำคัญที่สุด
เสียงยมโลกสถาน
เราจะทำให้พวกเจ้ารู้คุณค่าแห่งศีล และพวกเจ้าจะดูสิ
หญิงผู้เดียว
เมื่อมันขึ้น เมื่อมันรอด เมื่อมันดี เมื่อมันสุข
ระหว่างฟ้าและนรก
พวกเจ้าจะขี้เกียจรักษามันไหมศีล
กฎแห่งกรรม สั่นสะเทือน ทูตเสือ
ทุกชื่อเรารับ
บอกบุญผู้ชี้บา
ยกเว้นผู้ที่
ทูตเสือกรรมเสียง
ทำให้พ่อแม่เสียชีวิตด้วยตน
โลกา
และ พระชีเราไม่รับไม่ต้องเขียนเข้ามา ถึงเราตรวจเจอเราก็ไม่เอาอยู่ดี
คือเปลวเพลิงแห่งกฎกรรม